แข่งกันทุกเรื่องแม้กระทั่งยอดขายจริง ๆ ค่ะ เพราะล่าสุดบักแซบหนุ่มสมิธ ภาสวิชญ์ใช้กลยุทธ์เด็ดโชว์ซิกแพคแน่นปัก แจกเอวหวานไลฟ์ขายน้ำปลาร้าทำเอายอดวิวพุ่งไม่ไหว จนแหลมสาวเดนิสเจลินชาปรี๊ดแตกขี่จักรยานไปวีนถึงที่ว่าโกง เรียกได้ว่ายอมกันไม่ได้ ถ้าจะชนะยอดซื้อต้องใสๆ clean ๆเท่านั้นค่ะ
เราสองคนเนี่ยกำลังไลฟ์กันอยู่ทั้งคู่นะคะ เป็นการแข่งกันไปไกลๆอะแต่ว่าในความรู้สึกเราเนี่ยเขาแบบเล่นวิธีสกปรกไงเราก็เลยแบบ
มีไม่ได้ต้องมาณบ้านจางปาง
สกปรกตรงไหนถอดเสื้อเนี่ยนะของมันมีมันก็ต้องขายของเปล่าเป็นวิธีการขายเฉยแต่ว่าสุดท้ายแล้วถ้าของมันไม่แซ่บจริงเขาก็ไปซื้อตรงเนอะ
ไลฟ์คู่กันครั้งแรกก็ยังจิกกัดกันตลอด แต่ยอดคนดูไม่มีลดเพราะแซบแหลมต้องมาแข่งกินก๋วยเตี๋ยวควบคู่ไปกับการขายน้ำปลาร้างานนี้ถูกใจคนดู เพราะลูกค้ากด F กันรัวๆ เบื้องหลังสมิธเดนิสโซยหมดทุกชามทำเอาทีมงานถึงกับอึ้ง มารอดูไลฟ์สดของคู่นี้กันในผู้บ่าวสุดซ่ากับอีหล่าขาซิ่งนะคะ
ฝากติดตามไลฟ์ของเราสองคนด้วยนะครับว่ามันจะสนุกมันจะม่วนจอยขนาดไหนครับผมนอกจากจะไลฟ์ด่ากันแล้วมันยังมีอะไรอีก
นอกจากจะไลฟ์ด่ากันแล้ว มันก็ยังมีการแข่งกินก๋วยเตี๋ยวและการแข่งกินก๋วยเตี๋ยวเนี่ยระหว่างศึกของแซบกับแหลมใครจะชนะค่ะ ทุกคนต้องตั้งตารอเลย